ความพยายามของนานาประเทศวันนี้เกิดขึ้นเป็นวันที่สองนะคะเพื่อพยายามที่จะค้นหาเครื่องบินของสายการบิน Airasia เที่ยวบินที่ คิว แซด แปดห้าศูนย์หนึ่ง หลังจากที่ขาดหายไปจากการติดต่อจากจอเรดาร์เมื่อวานนี้นะคะวันนี้มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะจมอยู่ก้นทะเลค่ะภาพรวมของเครื่องบินลำนี้ที่หายไปนะคะเป็นเครื่องบิน Airbus เอ สาม สอง ศูนย์ สองร้อย ผู้โดยสารบนเครื่องรวม หกร้อย หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนค่ะโดยเป็นคนอินโดนีเซีย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน เกาหลีใต้ สาม คน สิงคโปร์ มาเลเซีย อังกฤษประเทศละ หนึ่ง คนนะคะ โดยเป็นเจ้าหน้าที่เป็นชาวอินโดนีเซีย หก คน ฝรั่งเศส หนึ่ง คนค่ะ สำหรับเส้นทางของสายการบินนี้นะคะ ที่จริงจะต้องออกจากเมืองสุราบายาของประเทศอินโดนีเซียเวลาตีห้าสามสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น ขึ้นบินมาได้แล้วประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ปรากฏว่าขาดการติดต่อไป ทั้งๆที่จะต้องเป็นเครื่องบินที่มีกำหนดการว่าจะต้องไปถึงประเทศสิงคโปร์จุดหมายปลายทางเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศสิงคโปร์นะคะ โดยรายงานระบุว่าหายไประหว่างบินอยู่เหนือเกาะชวานะคะ สำหรับ เรื่องของความสูงของเครื่องบินระหว่างที่หายไปนะคะ โดยมีรายงานว่าทางกัปตันของเครื่องบินลำนี้พยายามที่จะขอเพิ่มระดับ การบินนะคะ จากที่บินอยู่ สามหมื่นสองพัน ฟุต ขอขึ้นไปอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ฟุต ตรงนี้เลยกลายเป็นข้อมูลสำคัญนะคะ ที่ทำให้ปฏิบัติการต่างๆที่กำลังช่วยกันออกตามหาเครื่องบินลำนี้ใช้เป็นข้อมูลในการติดตามนะคะ โดยข้อมูลโดยรวมของเครื่องบินลำนี้ก็คือกัปตันมีชั่วโมงบินโดยรวมประมาณ สองหมื่นสามพัน ชั่วโมง โดยมาบินกับ Airasia ประมาณ หกพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ นักบินผู้ช่วยชั่วโมงชั่วโมงบินประมาณ สองพัน กว่าชั่วโมงค่ะ สำหรับวันนี้ปฏิบัติการนานาชาติที่ได้เห็นนะคะ ก็คือหลายๆประเทศร่วมกันเพื่อที่จะค้นหาเครื่องบินลำนี้ค่ะ
Untuk melihat seperti apa pantauan dari atas udara.
ปฏิบัติการค้นหาวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ
Di sini memang
ที่ต้องระงับ
merupakan badan pesawat yang cukup luas dan memantau langsung melalui
ไว้เมื่อ ถึงช่วงเย็น ค่ะ การค้นหาเครื่องบิน Air Asia Airbus
beberapa jendela yang memang kami akan mencoba melihat
เอสามสอง ศูนย์สองร้อย ที่หาย ไป
lagi dari
มีคนอยู่เครื่อง บินรวมหนึ่งร้อยหกสิบสองคนนะคะ
sementara itu untuk pantauan lebih lanjut.
วันที่สองที่ต้องยุติลงไป เพราะว่าถึงเวลามืดแล้วเฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถที่จะค้นหาต่อได้ หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการช่วยเหลือและค้นหาของอินโดนีเซีย บัมบังโซเอลิสโย ระบุว่าสมมุติฐานการค้นหามาจากข้อมูลที่รวบรวมได้ตอนที่เครื่องบินขาดการติดต่อ ความคืบหน้าในการค้นหาวันที่สองก็คือเฮลิคอปเตอร์พบวัตถุและคราบน้ำมันห่างออกไปหลายร้อยไมล์ในพื้นที่ที่แตกต่างกันนะคะ แต่จะต้องยืนยันก่อนว่าเกี่ยวข้องกับ Airasia ลำที่หายไปหรือไม่ โฆษกกองทัพอากาศอินโดนีเซียระบุว่าจะเก็บตัวอย่างคราบน้ำมันเพื่อวิเคราะห์ต่อไป ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศออสเตรเลียพบวัตถุน่าสงสัยใกล้กับเกาะนังคา วัตถุอยู่ห่างจากจุดสุดท้ายที่เครื่องบินขาดการ
Ya, dan di hari kedua
ติดต่อประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จากข้อมูลที่ระบุไว้ก็คือนักบินร้องขอเปลี่ยนเส้นทางเพราะว่าสภาพอากาศย่ำแย่ แต่ไม่ได้ส่งสัญญาณร้องขอความช่วยเหลือ ก่อนที่เครื่องบินจะหายไปจากจอเรดาร์บริเวณเกาะบอร์เนียว และเกาะสุมาตรา แต่ไม่ได้รับคำตอบอนุมัติเพราะว่าสภาพการจราจรทางอากาศณขณะนั้นจนเครื่องบินหายไปค่ะ บัมบังโซเอลิสโยระบุใน ระหว่างการแถลงข่าวว่าจากข้อมูลที่รวบรวมและ
negara tetangga antara lain Singapura,
การประเมิน
kemudian Australia sudah terlebih dahulu dengan kapal K tiga Orionnya
เชื่อว่าเครื่องบิน ตกลงทะเล และคาดว่าจะจมอยู่ก้นทะเล
akan membantu proses pencarian dan bahkan juga kabarnya
วันพรุ่งนี้การค้นหาจะ ขยายพื้นที่คลุมตะวันตกของเกาะกาลิมันตัน
ya
เกาะบอร์เนียว
eh, Cina atau Tiongkok juga menawarkan bantuan
และตอนใต้นอกชายฝั่งของเกาะเบลิตุง
untuk eh, mencari eh, pesawat AirAsia
ยูซุฟคาลารองประธานาธิบดีอินโดนีเซียระบุ
Q Z delapan lima nol satu yang dinyatakan hilang sejak
ว่ามีเรือสามสิบ ลำและเครื่องบิน สิบห้า
And helicopters uh, operation in, in them.
ลำเข้าร่วมในปฏิบัติการ ค้นหา โดยชาวประมงที่ อยู่ในพื้นที่ก็ได้รับการร้องขอให้เข้าร่วมปฏิบัติการด้วย
It is not easy, of course, in uh, operation in in the sea. Basarnas and, uh, uh, and Navy have uh, verified the reports that. Uh,
กว่า สามสิบหก ชั่วโมงที่เครื่องบินหายไปญาติของผู้โดยสารเริ่มมีอาการไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆนะคะหลายครอบครัวบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าโดยต่างคาดหวังว่าจะได้รับข่าวคืบหน้าค่ะญาติบางคนบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยพอใจเพราะว่าเมื่อวานนี้เหตุผลที่รัฐบาลระบุก็คือเรื่องอากาศคาดว่าวันนี้จะมีข้อมูลมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าความจริงคืออะไรกันแน่ค่ะ
Usaha pencariannya masih dilakukan.
และสำหรับบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่สนามบินสุราบายาได้เห็นบรรยากาศของครอบครัวผู้โดยสารที่เต็มไปด้วยการรอคอยนะคะก่อนหน้าที่จะเข้ารายการดิฉันได้สอบถามจากโปรดิวเซอร์ข่าวของช่องอินโดนีเซีย Channel นะคะคุณชานีวัตวานีค่ะดิฉันเริ่มด้วยคำถามที่ว่าขณะนี้ความรู้สึกไม่พอใจต่อการทำงานของรัฐบาลและทางสายการบิน AirAsia มากน้อยขนาดไหนและทางญาติๆคาดหวังอะไรเพิ่มเติมค่ะ
I think the feeling on the ground is that a lot of family members are distraught, but I have to say that this is the second disaster, sorry, the third disaster for Malaysian aviation this, um, this year. Um, and I certainly think that it is being handled a lot better this time as opposed to last time. So seeing as it's happened, you know, the first time, so this time around, um, they've had a lot more time to prepare. They've had um, a lot more time to not be caught off guard. So I think that despite the fact that um, people on the ground are, are very, extremely distraught, and you know, some of some of them are even trying to call their family members, despite knowing that you have they're not gonna be able to pick up the, the, the cell phones on the plane and that the plane has disappeared. They're still trying their luck. But having said that, I know that AirAsia has done all they can, um, at least for the time being, to ensure and prioritize family members and their concerns.
I see from the news, I see Vice President Jusuf Kalla is on the scene and seeing how Tony Fernandes, C E O of, of AirAsia, is trying to boost up spirit of the relatives. Do you think they could have acted faster, or so far, how could they manage the feelings of relatives?
So far, I think that they've done um, all they can attempt the situation. Um, I think that Tony Fernandes flying onto the spot as soon as he can and being there, and Jusuf Kalla as well going down there on the ground in Surabaya, um, you know, interacting with family members and speaking to them. Um, I think that they've definitely managed to, I wouldn't say calm down passengers completely, but the fact that they're there, their support has definitely um, meant, it definitely means something to families there.
From the situation, do you think they have made up their mind that perhaps it would be impossible to hear about the survivors?
Um, I, I wouldn't, I'm not too sure about the survivor situation, but I can definitely say that they have not made up their minds on um, whether the plane has crashed or, or what exactly has happened to the plane. I know that they are not speculating at this moment. Nobody is speculating. Tony Fernandes is not speculating. Jusuf Kalla is not speculating. There were some earlier reports um, saying that the, um, there were objects spotted in the sea, not too far off from the area that the search parties were headed for. Um, Australian planes had apparently spotted some objects, but Jusuf Kalla has said that they have not determined that that is part of AirAsia or, or pieces of, of the plane. Um, so there's no way to tell for certain for now that um, the plane, you know, there's no way to tell what has happened to the plane. I'm sure they're trying to be as optimistic as they can, but um, I'm not gonna lie, spirits are not very high at the moment.
คุณชัตนี่วัดวานี่นะคะ โปรดิวเซอร์ข่าวของช่องอินโดนีเซียชาแนลที่ดิฉันได้สัมภาษณ์ก่อนเข้ารายการผ่าน Skype นะคะ ก็ระบุว่าขณะนี้ความรู้สึกของญาติของผู้โดยสารเต็มไปด้วยการพยายามที่จะให้กำลังใจตนเอง บางคนก็พยายามที่จะโทรศัพท์เข้าไปที่เบอร์ของผู้โดยสารนะคะ ทั้งๆที่ก็รู้รู้อยู่ว่าเครื่องบินขณะนี้ขาดการติดต่อและหายไปเป็นเหมือนความพยายามที่จะให้กำลังใจกันอยู่สำหรับภาพรวมในการให้ความช่วยเหลือของทั้งโทนี่เฟอร์นันเดส ซี อี โอ ของ AirAsia และของ รัฐมนตรีของรองประธานาธิบดีจูซุปคาลา ก็บอกว่าเห็นความพยายามที่ต้องการที่จะให้กำลังใจกับญาติของผู้โดยสารนะคะ และที่ผ่านมาไม่ได้มีความพยายามที่จะคาดการณ์ใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าต้องการที่จะแสดงว่า พยายามจะต้องเข้าสู่ปฏิบัติการการช่วยเหลือให้ได้อย่างมากที่สุด ขณะนี้จากความคืบหน้าที่ดิฉันได้รายงานไปตั้งแต่เบื้องต้นก็คือ พบคราบน้ำมันและพบวัตถุที่ต้องสงสัย ซึ่งยังจะต้องรอการพิสูจน์ แต่ขณะนี้บรรยากาศและความรู้สึกของครอบครัวที่กำลังรอฟังข่าวแน่นอนว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่สนามบินสุราบายาค่ะ คุณผู้ชมคะและเมื่อพูดถึง AirAsia ภาพลักษณ์ของผู้บริหารที่ปรากฏเด่นชัดแน่นอนนะคะก็คือโทนี่เฟอร์นันเดสเห็นมาตลอดกับความเป็นผู้นำของเขาในการซื้อต่อกิจการของ AirAsia เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว รวมถึงครั้งนี้เมื่อเกิดเหตุที่เครื่องบินของ AirAsia หายไปก็น่าจะเป็นบททดสอบความเป็นผู้นำของเขาอย่างหนักหน่วงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นนะคะสำหรับปฏิบัติการสำหรับการทำงานของ AirAsia ในรอบ สิบสาม ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยโทนี่เฟอร์นันเดสในวัย ห้าสิบ ปีนะคะวันนี้ก็ได้เห็นเมื่อวานนี้นะคะได้เห็นภาพการแถลงข่าวครั้งแรกของเขาในฐานะที่เป็นผู้บริหารสูงสุด หลังจากเครื่องบินหายไปที่สุราบายาเขาย้ำค่ะว่าไม่ต้องการคาดการณ์ใดๆแต่จะต้องการดูแลลูกเรือและครอบครัวของผู้โดยสารอย่างถึงที่สุด ก่อนหน้าที่จะแถลงข่าวด้วยตนเองเขาใช้วิธีสื่อสารผ่านทวิตหลายๆครั้งนะคะเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจของพนักงานในองค์กรและขอให้ทุกคนจงเข้มแข็ง AirAsia เป็นสายการบินต้นทุนต่ำที่ให้บริการในเอเชียโดยโทนี่เฟอร์นันเดสผู้ประกอบการคนดังชาวมาเลเซียซื้อกิจการรับช่วงต่อเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วโดยที่เขาไม่มีประสบการณ์ในวงการการบินมาก่อน ผู้คนมักจะเห็นเขาสวมหมวก AirAsia ใส่ยีนด้วยท่าทีสบายๆเวลาให้สัมภาษณ์และถูกเปรียบเทียบว่าเป็นริชาร์ดแบรนสันแห่งเอเชีย ริชาร์ดแบรนสันก็คือนักธุรกิจชาวอังกฤษนะคะเป็นมหาเศรษฐีผู้โด่งดังที่เป็นเจ้าของ Virgin Airlines เมื่อเฟอร์นันเดสซื้อ AirAsia เมื่อ สิบสาม ปีก่อนมีเครื่องบินเพียง สอง ลำและเป็นหนี้หลายล้านดอลลาร์เขาซื้อหุ้น AirAsia หุ้นละ ยี่สิบห้า เซนต์หรือประมาณ แปด บาทนะคะโดยนำบ้านของตัวเองไปจำนองเพื่อซื้อเพื่อซื้อหุ้นค่ะ เฟอร์นันเดสเคยให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเหมือนเป็นโชคชะตากำหนดว่าเขาจะต้องมาซื้อสายการบิน ในเวลาไม่นานนะเขาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของสายการบินต้นทุนต่ำเป็นคู่แข่งสำคัญของสายการบินระดับชาติอย่างมาเลเซียแอร์ไลน์ทุกวันนี้มีสายการบินในเครืออย่าง AirAsia อินโดนีเซียและ AirAsia อินเดียมีผู้โดยสารหลายล้านคนต่อปีมีเส้นทางบินใน หนึ่งร้อย ประเทศนะคะ ทุกวันนี้เฟอร์นันเดสติดอันดับทำเนียบมหาเศรษฐีแห่งอินโดนีเซียเป็นเจ้าของร่วมของ Queen Park Rangers ทีมฟุตบอลอังกฤษค่ะ เส้นทางบินหมายถึงบินไปถึง หนึ่งร้อย จุดหมายทั่วเอเชียนะคะ